จากการที่เราตรวจสอบ คนนักท่องเที่ยวที่เข้าไปใน พื้นที่อำเภอแม่สอด เราพบว่า ทั้งหมดก็จะมีทั้งไปทำธุรกิจ แล้วก็ไปท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอแม่สอด ทุกคนที่เข้าไปก็จะมีการ ทางเจ้าที่ที่ด่านมั่นคงนะครับที่ห้วยหินฝน รวมทั้งด่านอื่นรวมทั้งด่านที่บริเวณท่าอากาศยานแม่สอด เราก็ได้มีการ เตือนให้ทราบว่าถ้าเกิดท่านเดินทางไปแม่สอดเนี่ยการข้ามแดนไปเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แก๊งสแกมเนี่ยครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งญี่ปุ่นก็มีครับ ที่เราทราบจากข้อมูลจาก เด็กที่ไปนะครับก็มีแก๊งสแกมอยู่ที่นั่นนะครับเป็นคนญี่ปุ่นแต่ก็ทำงานร่วมกับ แก๊งจีน นะครับรวมทั้งมีการทำในฝั่งกัมพูชาด้วย นะครับแต่ว่าไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นครับ ผมคิดว่ามีตอนนี้มี ก็อย่างที่เห็นครับมีเป็นหลายสิบชาติครับที่หลอกประเทศของตนเองครับ แล้วก็ในกระบวนการคัดแยกเหยื่อเนี่ยผมเองวันนี้ก็ได้พูดคุยกัน ว่าจริงๆแล้วในประสิทธิภาพ คือเรื่องที่เกิดขึ้นที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย เราตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเราช่วยในการปราบปราม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งอยู่ประเทศอื่นนะครับ เราช่วยเขาปราบปรามเพราะว่าส่งผลกระทบต่อ กับภาพลักษณ์ของประเทศไทย ผมคิดว่าสิ่งที่เราประมาณการไว้นะครับว่าเราเชื่อว่า กลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ทำงานอยู่ในกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ผมเชื่อว่าน่าจะเกินหลัก 10,000 คน นะครับจะเกินเท่าไหร่เนี่ยเราก็ จะประเมินไว้ก่อนว่ามีจำนวนมากนะครับ ซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยเนื่องจากว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราคงต้องทำงานร่วมกับประเทศนั้นสิ่งที่ประเทศไทยทำ ก็คือเราช่วยเหลือ ประเทศเพื่อนบ้านในการแก้ไขปัญหาปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยวิธีการตัดไฟ ตัดเน็ตแล้วก็น้ำมัน นะครับส่วนเรื่องกระบวนการ IM จริงๆแล้วถ้า process ในประเทศนั้นเลยนั่นคือกระบวนการที่จะมีประสิทธิภาพมากกว่า